สวัสดีค่ะ ไฮไฮแก้วใสคริสตัลนะคะ วันนี้ก็อยากจะมาเล่าเรื่องฮาๆของคุณแม่ที่เกี่ยวกับอาหารนะคะ คุณแม่เนี่ยเขาเป็นคนที่แบบว่ากลัวกลัวทุกอย่าง ตอนปี 54 มันเป็นน้ำท่วมใหญ่กรุงเทพเนาะ ตั้งแต่ก่อนที่น้ำจะท่วมกรุงเทพประมาณเดือนนึงเลยอะเขาก็เลยพาแก้วใสเนี่ยหนีกลับไปอยู่ยโสธร ซึ่งคุณแม่เป็นคนยโสนะคะ เขาก็พาไปอยู่บ้านน้องสาวเขา ซึ่งบ้านน้องสาวเขาอะอยู่ในตลาด แล้วในตลาดก็คือของกินเยอะแยะมากมายเลย แล้วด้วยความที่แก้วใสเป็นคนชอบกินเมนูเส้นมากๆ แล้วมันจะมีร้านก๋วยจั๊บญวนร้านนึงในตลาดที่อร่อยมาก ไอเราก็กินร้านก๋วยจั๊บญวนเนี่ยทุกวันกินมันทุกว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 ัน แต่ว่าอีกเมนูหนึ่งที่ชอบกินเหมือนกันเนี่ยก็คือพวกอาหารญี่ปุ่นราเมงหรืออะไรก็ตามที่เป็นเส้น ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะเราจะเอาเส้นก๋วยจั๊บญวนเนี่ยมาทำราเมงได้หรือเปล่า อยากรู้ว่ามันจะมารวมกันแล้วมันจะอร่อยไหม เพราะฉะนั้นไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าเชฟเอียนจะทำได้ไหมค่ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
WorkPoint ช่อง 23 ร่วมกับ บริษัท 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทจิ้วหวดจำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ
สนับสนุนโดย ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว เบลล่า love สุดๆ น้ำดื่มตราสถานีรักโลก สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ช่วยราษฎร์เสริมรัฐยืนหยัดยุติธรรม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Big Kitchen เปลี่ยนชีวิตพิชิตฝัน
The Big Kitchen เปลี่ยนชีวิตพิชิตฝันสวัสดีครับพี่แฟง
สวัสดีครับเชฟเอียนโอ้โหเชฟ
โอ้พี่เผลอแป๊บเดียว
ฮะ อ่ะ
จะสิ้นเดือนสิงหาแล้ว
ปลายเดือนซะแล้ว
โอ้โห นี่จะอีกไม่กี่เดือนก็จบปีแล้วพี่นะ
แต่ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมเนี่ยรอเพราะว่าอยากจะรู้ว่าเชฟมันจะแก้โจทย์พิชิตฝันอะไรของดาราจะ up level อะไรไปแค่ไหนยังไง
เร็วมากเลยครับ อืม จริงๆเราก็มีเมนูใหม่ๆมาให้ตลอดเลย ใช่ไหมครับ
นะ คุณผู้ชมมาตามดูวันนี้เมนูอะไรจะน่าสนใจบ้างเราปฏิบัติการกันในครัวใหญ่ครัวไทก้าร่วมสนับสนุนความอร่อยโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวครับ
เอามีดมาเลยพี่แบบอยากจะทำอาหารแล้วตอนนี้อยากจะทำอาหารแล้วตอนนี้
อะไรเชฟ เดี๋ยวนี้รายการเพิ่งเริ่มคุณผู้ชมยังไม่รู้เลยใครมา
ผมไม่รู้อะรอเลยแบบตอนนี้แบบ
อย่าเพิ่งร้อนวิชาไปดูก่อนวันนี้ใครมาครับ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นแอปเปิลนะครับ
ครับ
นี่ขิงแก่ครับ
ขิงแก่อ๋อก็เลยให้พี่ อ๋อแอป
เล่นกับเขาด้วยทำไมเนี่ยแก้วใสเดี๋ยวพี่ไม่เข้าข้างแล้วนะ
อ๋อ หนูไม่ได้พูดอะไรเลยนะหนูแค่อ๋อเฉย
อ่าแก้วใสคริสตัล
อ๋อสวยน่ารักนะ
โอ้โห ครับอืม
โอ้โหผมว่าเธอมาวันนี้ครัวเรามีความสุขแน่ๆเลยใครติดตามผลงานเธอต้องเป็นแฟนคลับเกาะหน้าจอของเราแน่นอนที่สำคัญใครที่ชอบพวกเส้น
ใช่ ครับ อ่า
น้ำซุปแปลกๆผมใบ้เลยเชฟเจอโจทย์นี้แน่แล้วคุณผู้ชมคอยดูนะว่าจะเป็นยังไงครับ
อืม ครับ อ่าโอ้โหอยากรู้เลยครับผม
ตอนนี้ได้เวลาแล้วครับที่จะพบกับแขกรับเชิญประจำรายการมาดูกันว่าวันนี้น้องแก้วใส มีเมนูแปลกๆใหม่ๆอะไรให้เชฟเอ็มผมรังสรรค์ครับไปพบกับเธอเลยครับพบกับน้องแก้วใสเลยครับเชิญเลยครับ สวัสดีครับแก้วใส
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มาเป็นสาวสวยสดใสจริงๆ
ค่ะ
อืม
แล้วอะไรของคุณอะไรมันต้องชอบหรือว่าอยากจะกินขนาดนั้น
คือชอบเมนูเส้นค่ะแล้วก็อย่างที่บอกไปเนาะแล้วกินก๋วยจั๊บญวนทุกวันเลยก็อยากรู้ว่าจะเอามาทำเป็นเมนูอื่นได้หรือเปล่า
อืม โอ้โห
โยนโจทย์ข้อที่หนึ่งให้เขาเลยไหม
โจทย์ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ
อ่ะคุณจะว่าไง
ครับ
อยากจะแบบให้เอาเส้นก๋วยจั๊บญวนเนี่ย มารวมกับราเมงนะคะเป็นสุดแหวกฉบับ The Big Kitchen ค่ะ
โอ้โห
เฮ้ย เอ็งงี้เราก็เอาน้ำราเมงมาใส่แล้วก็ใส่เส้นก๋วยจั๊บญวนก็จบเนาะ
พี่ว่า
ไม่ได้
ถูกไหม
ถูกนะ
ค่ะไม่ได้สิน้ำซุปราเมงธรรมดาธรรมดามันก็ไม่น่าตื่นเต้นใช่ไหมคะ
อ้าว ไม่น่าตื่นเต้นอีก
อยากจะกินแบบราเมงแบบใหม่น้ำซุปเนี่ยต้องล้ำแบบไม่ซ้ำใช่ค่ะ
อย่าบอกว่านี่คือโจทย์ข้อที่สอง
โอ้โห
โจทย์ข้อที่สองค่ะ
โอ้ปิดทางเชฟเอียนของผมแล้วอ่ะ
เมื่อกี้ว่าข้อแรกเนี่ยก็แหวกแล้วนะครับเพราะไม่มีใครเขาทำกัน
ตอนนี้เจอข้อสองปิดทางเลย
ข้อสองมานี่แบบเอ๊ะมานึกดูว่าราเมงเนี่ยเขามีน้ำอะไรบ้างก็จะมีโชยุใช่ไหมครับน้ำเกลือ
อ่า อ่า
ทองคัตสึ
อ่า
แล้วมันจะมีอะไรไปมากกว่านี้แล้วครับข้อนี้ต้องขอแบบว่าคิดดูก่อนครับ
เอ้ยคุณมาถูกทางเชฟเอียนเขา
ไง ไม่ต้องเลยไม่ต้องไป
ออกตัวแล้วเนี่ย
ยุเขา
ข้อที่สามค่ะข้อที่สาม
มีข้อที่สาม
มีข้อที่สาม
แน่นอนสิคะ
สองข้อแย่แล้วนะ
โอ้ก็มันก็ต้องมีสามข้อเนาะข้อที่
ครับ
โอ้
สามเนี่ยอยากท็อปปิ้งที่แบบ
ครับ
texture แบบแปลกใหม่ปิ้งแปลกๆแหวกแนวอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้โห
เราเคยเห็นท็อปปิ้งยังไงบ้าง
แบบไม่เคยกิน
ในราเมงเนี่ยก็จะมีของพวกนี้อยู่แล้วไข่นะครับมีหมูชาชูนะครับแต่ผมเองเนี่ยจะ
นะ อ่า
add หรือว่าใส่เข้าไปที่มากกว่านั้น
เฮ้ย สงสัย
สงสัยเลยค่ะสงสัยเลย
ใส่เครื่องในแบบก๋วยจั๊บญวน
ไม่ใช่ไม่มี
ก็ไม่แน่อาจจะใส่เลือดอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห เส้นก๋วยจั๊บญวนไม่เคยมีใครนำมาทำราเมงมาก่อน และไม่ใช่แค่เส้นเท่านั้นที่ต้องเปลี่ยนไป ไหนจะน้ำซุป ไหนจะท็อปปิ้งก็ต้องแหวก และต้องแตกต่างไม่ซ้ำเดิมอีกต่างหาก ใครที่เป็นสายราเมงและสายก๋วยจั๊บญวนห้ามพลาดเด็ดขาด การรวมร่างครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกบนโลกราเมง ที่เราจะได้เห็นมุมมองแหวกๆไปตลอดกาลอย่างไร อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน รับรองว่าคาดไม่ถึงแน่ๆ กับราเมงชามใหม่นี้ อดใจรอสักครู่นะครับ
สนับสนุนโดย ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว เบลล่า love สุดๆ ผลิตภัณฑ์ตราฉลากทองมีติดครัวไว้ได้ใจทั้งครอบครัว น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
ก็ได้เวลาลงครัวไปพร้อมเชฟเอียนและพี่แซกแล้ว กับการแก้โจทย์พิชิตฝันให้กับแก้วใสคริสตัลที่สุดหินในแต่ละข้อ ดังนี้ ข้อที่1 create เส้นก๋วยจั๊บญวน เพื่อเนรมิตให้เป็นราเมงสุดแหวก ฉบับ The Big Kitchen ชามเดียวในโลก ข้อที่ 2 กินราเมงโฉมใหม่ทั้งที น้ำซุปเลยต้องล้ำ ต้องไม่ซ้ำ ต้องเจ๋ง ข้อที่ 3 ดีไซน์ท็อปปิ้งแหวกๆ ให้มี texture ที่แปลกใหม่ไม่จำเจ และนี่ก็คือวัตถุดิบและส่วนผสมทั้งหมด ใครที่เป็นสายก๋วยจั๊บญวนและสายราเมง ห้ามพลาดเด็ดขาด มาดูกันสิว่าเชฟเอียนจะใช้เทคนิคอะไร เพื่อมาแปลงโฉมให้เป็นราเมงชามใหม่ ชามเดียวในโลก ไปติดตามกันเลยครับ
ส่วนผสมที่อยู่ตรงหน้านี่เยอะนะเชฟนะ
ครับ
อันนี้ใช่ไหมครับ เส้นก๋วยจั๊บญวนที่เราพูดถึงเมื่อกี้
เส้นก๋วยจั๊บ ใช่ครับผมอันนี้เป็นเส้นสด
เส้นสดอ่ะงั้นเชิญเชฟเลยครับ
โอเคเรามาแก้โจทย์ของตัวน้ำซุปกันก่อนเลยนะครับเพราะว่าที่เราเคยเห็นกันมีโชยุนะครับชิโอทองคาสึวันนี้นะครับผมก็เลยจะทำเป็นดาชิ
โชยุ ชิโอะ อ๋อ
ดาชิซุปดาชิ
ครับผมดาชิเนี่ย ใช่ครับผมเราก็จะใช้กระดูกเล้งนะครับ ให้พี่แซคครับอันนี้ของพี่แซคไม่ต้องบอกเลยครับอันนี้
ครับ ให้ทำอะไรอะครับ
ครับ ปอกเปลือก
อ๋อ
อันนี้ช่วยปอกเปลือกให้เชฟหน่อยครับ
อ๋อได้ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นแอปเปิลนะครับ
ครับ
นี่ขิงแก่ครับ
ขิงแก่อ๋อก็เลยให้พี่ อ๋อแอป
เล่นกับเขาด้วยทำไมเนี่ยแก้วใสเดี๋ยวพี่ไม่เข้าข้างแล้วนะ
อ๋อ หนูไม่ได้พูดอะไรเลยนะหนูแค่อ๋อเฉย
ผมเองนะครับก็จะหั่นหอมใหญ่ ใบกระวานครับ แล้วก็จะมีน้ำดาชิครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสาเก แล้วก็จะมีมิรินครับแล้วก็จะมีซอสหอยนางรมนะครับพี่แซค
ซอสหอยนางรมตราแม่ครัวครับ
ขอซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งครับ
ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองครับ
ขอซอสปรุงรสฉลากเหลืองครับเดี๋ยว
ซอสปรุงรสฉลากเหลืองตราฉลากทองครับสำหรับซอสปรุงรสฉลากเหลืองตราฉลากทองเนี่ยผลิตจากถั่วเหลืองชั้นดีเลยครับสะอาดถูกหลักอนามัยใช้ปรุงใช้หมักได้หลากหลายเมนูไม่ว่าจะเป็นผัดทอดต้มย่างนึ่งจิ้มและเชฟเอียนของผมก็นำมาเติมความกลมกล่อมอร่อยให้กับน้ำซุปดาชิที่ปรุงอยู่แหมเป็นการเอาผลิตภัณฑ์ไทยนะ
ค่ะ
ผสมเป็น เมนูแบบญี่ปุ่นนะ
ซุป ญี่ปุ่นใช
มัน่ดึงความเป็นไทยเข้ามาเลยอ่ะได้ด้วยอ่ะ
แล้วก็มีต้นหอมญี่ปุ่นครับ กระเทียมนะครับ ผมก็จะใส่แอปเปิลเข้าไปนะครับ
โอ้
ให้ความหวาน
เชฟครับเรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ นี้ขิงแก่สไลด์นะครับ
ต้องขอโทษขอโพยกันเยอะเลย
ตอนนี้น้ำซุปของเราเดือดแล้วนะครับเราจะปล่อยเขาเคี่ยวไปเรื่อยๆครับ
อืม
ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมาทำตัวท็อปปิ้งตัวแรกครับเราก็จะทำเป็นกุ้งเทมปุระครับ
อ๋อ
อ๋ออันนี้คือกุ้งอะไรนะคะ
อันนี้เป็นกุ้งลายเสือครับ
อืม
กุ้งลายเสือร้องไงครับ
ว้าวว้าว อย่าสิ
ครับอยากจะให้ช่วย ปอกเปลือกนะครับเอาเปลือกกุ้งออกหลังจากนั้นแล้วก็ผ่า
ทำไงครับ อ่า
หลังจากนั้นจะขอแป้งทอดกรอบครับพี่แท็ก
แป้งทอดกรอบตราฉลากทองครับ
ขอน้ำเย็นน้ำดื่มน้ำเย็นครับผม
ไม่ว่างครับ
เอ้าทำไมเป็นอย่างนี้คะ
กำลังหั่นกุ้งอยู่
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
น้ำดื่มตราสถานีรักโลกครับ
ขอบคุณครับ เราจะมีแป้งส่วนเทมปุระนะครับเพื่อต้องการที่จะนำมาโรยนะครับเวลาตอนทอด
อืม อีกนิดหนึ่งอะค่ะ
สำหรับเทคนิคทำกุ้งเทมปุระของเชฟเอียน จะสังเกตว่ามีการใช้แป้งทั้งสองแบบ โดยส่วนของแป้งทอดกรอบ เชฟจะนำมาเคลือบกุ้งลายเสือ เพื่อให้กุ้งมีความกรอบแน่นสู้ฟัน ในขณะที่แป้งเทมปุระจะนำมาสะบัดเป็นเกล็ดแป้งฟูๆเบาๆ เอาไว้โรยปิดท้ายก่อนเสิร์ฟนั่นเองล่ะครับ
นะครับตอนนี้เราก็ได้ท็อปปิ้งตัวที่1แล้วนะครับเป็นกุ้งเทมปุระเราจะมาทำท็อปปิ้งตัวที่2ทุกทีเราจะกินเป็นชาชูใช่ไหมครับ
อ่า
ค่ะ
วันนี้เราก็จะไปเป็นหมู3ชั้นสไลด์บางนะครับแล้วผมก็จะหมักด้วยมิรินนะครับสาเก
อืม
ตัวนี้ก็จะเป็นโชยุครับ ตามด้วยพริกไทยดำ
อ๋อ
ทีนี้ผมก็จะทำเป็นแบบในรูปแบบของย่างนะครับแล้วก็ใส่โชยุเข้าไปด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะได้เหมือนกับว่ารสชาติสัมผัสอีกแบบหนึ่ง
อืม
อ่
นะครับแล้วก็
อืมที่ไม่
า
แต่
ได้เหมือนชาชูปกติ
ใช่ โอ้โหดูสิครับพี่แท็ก
โอ้ยกลิ่นมันหิวอ่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะมาตักพวก
กระดูกหมู
กระดูกหมูต่างๆนะครับที่เราใส่ลงไปในน้ำซุป ตอนนี้เราก็ใกล้ความจริงแล้วครับพี่แซคคราวนี้เราจะเอาเส้นลงไปต้มเลยครับ
อ๋อ
ซึ่งการต้มเส้นก๋วยจั๊บญวนให้เป็นเส้นราเมงต้องนำเศษแป้งออกจากตัวเส้นก่อนแล้วเชฟก็จะใส่ลงไปต้มกับน้ำซุปดาชิทันทีเพื่อให้เส้นดูดรสชาติและสีสันเข้าไปเห็นไหมล่ะว่าเพียงไม่กี่วินาทีเส้นก๋วยจั๊บญวนก็เปลี่ยนหน้าตาจากเส้นขาวๆกลายเป็นเส้นที่มีสีสันที่ใกล้เคียงกับเส้นราเมงแล้วโอ้โห ไอเดียของเชฟเอียนไม่ธรรมดาจริงๆ
มันก็จะออกแนวนุ่มๆกว่าป่ะครับ
ก็นุ่มเหนียวครับพี่
นุ่มเหนียว
ครับเส้นค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์เลยนะครับตอนนี้เราจะมาประกอบร่างกัน
โอ้มีท็อปปิ้งอีก
ก็เสร็จไปแล้วในแต่ละองค์ประกอบทั้งส่วนของการ create น้ำซุปดาชิที่ใช้กระดูกเล้งและแอปเปิลมาช่วยในรสสัมผัสของความหวานละมุนให้กับน้ำซุปรวมถึงการใช้ซอสปรุงรสของไทยอย่างตราแม่ครัวมาช่วยให้น้ำซุปสไตล์ญี่ปุ่นมีความฟิวชั่นและแตกต่างจากน้ำซุปราเมนทั่วๆไปในขณะที่ท็อปปิ้งทั้งกุ้งลายเสือเทมปุระทั้งส่วนของ3ชั้นสไลด์ย่างโชยุก็ create ให้มีความแหวกและแตกต่างจากท็อปปิ้งทั่วๆไปรวมถึงเทคนิคต้มเส้นก๋วยจั๊บญวนในน้ำซุปดาชิเพื่อให้เส้นมีสีสันและรสสัมผัสที่ใกล้เคียงกับเส้นราเมงฉะนั้นต้องมาลุ้นกันแล้วว่าราเมงที่เชฟเอียน create มาทั้งหมดจะเป็นราเมงสุดแหวกสูตรจาก The Big Kitchen ที่จะใช้พิชิตฝันแก้วใสคริสตัลได้หรือไม่พักสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาลุ้นกันต่อนะครับ
สนับสนุนโดย ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว เบลล่า love สุดๆ ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง จริงใจได้ใจยาวนาน น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
และตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วที่จะไปดูหน้าตาของราเมงชามใหม่ชามเดียวในโลกกับองค์ประกอบต่างๆที่พร้อมจะลงชามแล้วทั้งส่วนของน้ำซุปดาชิทั้งส่วนของกุ้งลายเสือเทมปุระทั้งส่วนของ3ชั้นสไลด์ย่างโชยุทั้งส่วนของเส้นก๋วยจั๊บญวนต้มในน้ำซุปดาชิที่มาแทนเส้นราเมงซึ่งราเมงชามนี้จะอลังการเวอร์วังขนาดไหนไปติดตามกันเลยครับ
โอ้มีท็อปปิ้งอีก
ใช่ครับเป็นไข่ยางมะตูมนะครับ
อันนี้นารูโตะ
นารูโตะ
นารูโตะ
ครับนารูโตะ ข้าวโพด เรามีเห็ดหูหนูครับสาหร่าย
โนริสาหร่าย
ใช่ครับ ตามด้วย
นี่เขาเพิ่มการ
อุ้ย
burn ไฟที่เขาคุยไว้ไง้
โอ นี่คือกลิ่นแบบว่ายั่วยวนน้ำลายที่สุดในโลกเลยค่ะ
อ่า
ราดด้วยน้ำซุปดาชิ
อืม
น่ากินมาก โอ
อ่า
้ ใส่เทมปุระเพิ่มเพื่อความกรุบกรอบ
ต้นหอมญี่ปุ่น
อืม
งา
งา โอ้โหซอเบ อันนี้คืออะไรคะเอียนเบ
อันนี้เป็นพริกญี่ปุ่นนะครับ น้ำมันญี่ปุ่น
อืม
เป็นน้ำมันพริกเหรอคะหรือน้ำ เป็นน้ำมันพริกเหรอคะ
น้ำมันพริกครับผม
อ๋อ
จานนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วทางรายการ
อ่า
The Big Kitchen นะครับขอตั้งชื่อจานนี้ว่าราเมงเส้นนุ่มยียวนกับน้ำซุปดาชิหอมหอ
เมนูพิชิตฝันของแก้วใสครับโอ้โห
ม
ว้าว
และนี่ก็คือเมนู ราเมงเส้นนุ่มยียวน กับน้ำซุปดาชิหอมหอมที่ใช้เส้นก๋วยจั๊บญวน มา adapt เป็นเส้นราเมงได้อย่างกลมกลืน ตัวเส้นมีความเหนียวนุ่ม ตัดกับรสชาติความแปลกใหม่ของน้ำซุปดาชิ ที่มีทั้งความหวานจากแอปเปิลและซอสปรุงรสของไทยอย่างตราแม่ครัว มาทำให้น้ำซุปดาชิ มีความเป็นฟิวชั่นญี่ปุ่นอย่างลงตัว เสิร์ฟมาพร้อม 3 ชั้นสไลด์ย่างโชยุที่ได้กลิ่นรมควันจากการ burn ไฟ พร้อมกุ้งลายเสือชุบแป้งทอดกรอบ โรยด้วยเกล็ดแป้งเทมปุระกรอบๆรวมถึงท็อปปิ้งต่างๆ ในแบบฉบับราเมง ซึ่งรสชาติทั้งหมด จะใช่ราเมงจากเส้นก๋วยจั๊บญวน อย่างที่แก้วใสคริสตัลต้องการให้พิชิตฝันหรือไม่ ไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ
อ่ะเชิญน้องแก้วใสครับชิมเลยวินาทีนี้เป็นของคุณแล้ว
ก่อนชิมขออนุญาตมัดผมค่ะเพราะว่าเป็นคนจริงจัง
อ๋อ
เดี๋ยวขอชิมน้ำซุปดาชิก่อนเลยแล้วกันนะคะ หูเข้มข้นมาก
อืม
กุ้งลายเสือนะคะ
อืม เต็มปากเต็มคำ
ดีไหม เป็นวันเดียวไม่เป็นไรครับ
ใช่เป็นคนชอบกินมากต่อไปหนูชิมเส้นได้เลยไหมอ่ะ
อ่ะ มาถึงเส้นละ
ใส่น้ำซุปด้วยเพื่อความที่ได้อรรถรสนะคะ
อืม
เดี๋ยวต่อไปสามชั้นสไลด์ย่างโชยุนะคะ
อ่า
ที่มีการ burn ไฟด้วย อร่อยมากหมูอันนี้อร่อยมาก คำใหญ่มากอันนี้คือ finale นะคะ รวมทุกอย่าง
อ่า อืม
ไม่เป็นไรครับเคี้ยวไปก่อน
อืมอ่ะเป็นไงหลังจากได้ชิม
หลังจากที่ได้ชิมทุกอย่างแล้วนะคะ
อ่า
เส้นก๋วยจั๊บญวนแบบราเมงแปลกใหม่เวอร์ชัน
อ่า
The Big Kitchen ต้องบอกเลยว่าอร่อยมาก
เนาะ อร่อยเลยเหรอครับอืม
ใช่อยู่น้ำซุปเนี่ยไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนมันมีความแบบหอมดาชิ
อ่า อ่าโอ้โห
ใช่
แล้วก็ส่วนเส้นก็เส้นก๋วยจั๊บญวนก็มีความเหนียวนุ่มไปกันได้ค่ะไปกันได้
ไปกันได้ไหม อ๋อแล้วยิ่งเชฟทำกุ้งเทมปุระ
ท็อปปิ้งนะคะ กุ้งเทมปุระก็คือกุ้งก็คือเด้งมากเทมปุระก็คือกรุบกรอบมันก็จะช่วยให้มี
หมู อ่า
texture ของความกรอบค่ะโดยหมูนี่ก็หอมพริกไทยหอมแบบกลิ่นซีอิ๊วญี่ปุ่น
อ่า อ่าอ่ะ
แต่ อร่อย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 เลยค่ะอันนี้แบบให้2
อ่ะ
นิ้วเลยค่ะ
อ่างั้นคุณมาด้วยโจทย์พิชิตฝันคุณมีอยู่3ข้อแต่ผมขอเริ่มข้อที่2ก่อนกับราเมงชามนี้ที่เป็นซุปดาชิข้อนี้เป็นไงบ้างครับ
ผ่านค่ะ
ผ่านเลยนะโอ้
ผ่าน
ไม่คิดซ้ำเลยนะผ่านเลยนะอ๋อ
ไม่เพราะว่ามันเป็นแบบซุปที่เราไม่เคยกินในราเมงมาก่อนจริงๆ
แล้วข้อที่3คุณขอท็อปปิ้งที่ texture แปลกใหม่เป็นไงครับข้อนี้
ผ่านค่ะ
ผ่านเลย มาที่ข้อนี้พลิกโฉมเส้นก๋วยจั๊บสู่ราเมงสุดแหวกฉบับ The Big Kitchen ข้อนี้ครับ
ผ่านค่ะ
ผ่าน3ข้อเลยครับ เชฟเอียนพิชิตฝันได้อีกแล้ว
ต้องผ่านอยู่แล้วเพราะว่าสุดแปลก
คุณประทับใจอะไรในนี้มากที่สุด
เอาจริงๆทุกอย่างนะคะถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปก็คงไม่ complete อันนี้ก็คือเป็นสูตรของ The Big Kitchen
อ๋อ
เป็นมุมใหม่ของราเมงที่คุณผู้
อืม
ใช่ค่ะ
ชมทางบ้านน่าจะไปลองสูตรนี้เนาะ
ลองเลยค่ะ
ฮะ
นะ
รับรองอร่อย
เอาวันนี้ขอขอบคุณน้องแก้วใสนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่มาร่วมรายการคัรับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณ
บขอบคุณ
ขอบคุณเรื่องราว
ค่ะ
ครับ
ของน้องแก้วใสเหตุการณ์น้ำท่วมมหาอุทกภัยในวันนั้นแต่สิ่งที่เธอจำได้คือ
ใหญ่ ก๋วยจั๊บญวน
เส้นก๋วยจั๊บญวนแล้วนี่เราเกิดเป็นเมนูใหม่ในเมนูจานเดียวในครัว The Big Kitchen แห่งนี้ครับเอาละครับเรามาตามกันต่อนะครับในวันเสาร์หน้า
ครับ
9:30 นทาง Workpoint ช่อง 23 แห่งนี้ซุปตาท่านไหนจะมายืนอยู่ตรงนี้และเขาหรือเธอจะมีเมนูพิชิตฝันอะไรให้เชฟเอียนผมรังสรรค์ครับวันนี้เรา3คนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แก้วใสต้องพี่
ขอกินต่อค่ะ
จ้า
ขอขอบคุณ บริษัทตราแม่ครัวจำกัด
ใครที่ดูเมนูของแก้วใสจบแล้วนะคะแล้วอยากดูเมนูอื่นๆนะคะสามารถไปดูที่ช่อง YouTube สถานีรักโลกได้เลยค่ะ